ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นสองค่ำ เดือนแปดสองหน ปีเถาะ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ช่วงเวลาแห่งการทำงานหนักได้ผ่านไปแล้ว วันนี้เป็นวันที่คุณจะได้ดื่มด่ำกับความสำเร็จ ชื่อเสียง ที่เป็นผลจากการทำงานหนักของคุณในช่วงที่ผ่านมา ความมั่นคงในงานจะเพิ่มมากขึ้น ทำงานสบายขึ้น การเงิน คุณจะพบช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ การเงินเริ่มดีขึ้น ทั้งยังมีความกระตือรือร้นในการหาเงินดีมาก งานที่ต้องออกนอกสถานที่ งานทางไกล จะทำเงินให้กับคุณได้ดีเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว วันนี้ต้องกล้าๆหน่อยนะคะ อย่าเอาแต่ลังเลหรือเขินอาย หากคุณเพิ่มความมั่นใจให้กับตนเอง และเข้าไปทำความรู้จักกับคนที่คุณหมายตาไว้ วันนี้จะเป็นวันที่คุณโชคดี ส่วนคนรัก คู่ครอง มีการวางแผนในอนาคตร่วมกันหลายเรื่อง แต่ยังไม่ได้เริ่มลงมือจริงจัง สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความมุ่งมั่นพยายาม กระตือรือร้น เข้มแข็งอดทน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมพระเดช การควบคุม ความเชื่อฟัง เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณทุ่มเทให้กับการทำงานในวันนี้มาก และจะเกิดผลสำเร็จกับงานของคุณเป็นอย่างดี คุณฉลาด กล้าหาญ และไม่เลือกวิธีการที่จะไปสู่ความสำเร็จนั้น งานที่ต้องแข่งขัน วันนี้คุณจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะ การเงิน จะเกิดความขัดแย้งกันทางด้านการเงินกับหุ้นส่วน หรือผู้ใหญ่ ญาติมิตร คุณค่อนข้างดื้อรั้นและถือทิฐิ ทำให้การเงินตึงมือ เงินที่คาดหวังว่าจะได้ ก็จะพลาดไป เพราะการยอมไม่เป็นของคุณ ลดความเอาแต่ใจเพื่อผลประโยชน์ ก็จะเอาตัวรอดได้ค่ะ ความรักและครอบครัว การไม่รู้จักอลุ่มอล่วยให้กัน มักจะนำพาความขัดแย้งที่กินใจกันไปอีกนาน คนรักกันและคนที่มีครอบครัวแล้ว จึงจำเป็นที่จะต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา และให้อภัยกันให้มาก ส่วนคนโสด ความมั่นใจตนเองมากเกินไป ทำให้คุณดูไม่น่ารัก รอยยิ้มที่อ่อนโยนจะเป็นเสน่ห์ของคุณ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมลาภลอย การเงินราบรื่น ทรัพย์สินเพิ่มพูน ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความเมตตารักใคร่ มีโชคจากเสน่หา เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน จะมีการโยกย้ายงาน เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนสถานที่ทำงาน ซึ่งอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยถูกใจกับการเปลี่ยนแปลงนี้นัก แต่ก็ขอให้อดทนนะคะ การปรับตัวเป็นสิ่งที่สำคัญในวันนี้ การเงิน วันนี้การเงินของคุณไม่มีเรื่องฟลุก ทุกบาททุกสตางค์มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของคุณ ซึ่งทำให้คุณภาคภูมิใจ และใช้จ่ายอย่างรู้คุณค่า และคุณก็ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยที่จะหาเงิน และยังคงมองหารายได้จากช่องทางใหม่ๆอยู่เสมอ ความรักและครอบครัว คุณจะขี้หงุดหงิด ทำให้อาจมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อน หรือคนในครอบครัว ทั้งที่เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ทำให้ลดทอนเสน่ห์ของคุณลง คนโสดยังไม่พร้อมที่จะคบใคร เพราะเอาแต่ติคนที่เข้ามาสนใจ ลดสเปคลงมาบ้างก็ดีนะคะ สีมงคล สีม่วง สีชมพู สีบานเย็น เสริมบริวารดี การติดต่อเจรจาราบรื่น ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความภูมิฐาน ความนับถือ และอิทธิพล เวลามงคล สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน การงานจะสะดุดเพราะขาดทุนหมุนเวียน หรือเกิดเหตุผู้ร่วมหุ้น บริวาร ถอนตัว ทำให้ติดขัดหัวหมุน วันนี้ไม่เหมาะกับการเริ่มงานใหม่ หรือขยับขยายกิจการ คนที่ทำงานประจำจะรู้สึกเบื่อหน่ายงานสุดขีด อยากจะลาออก แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะถ้าออกก็คงจะหางานใหม่ได้ลำบาก การเงิน คุณจะได้รับเงินจากค่านายหน้า หรืองานที่มี connection มาก่อน การวิ่งเต้นในเรื่องต่างๆ จะมีผลเป็นเงินและผลกำไรงามๆ ที่ทำให้การเงินวันนี้ของคุณคล่องมือ ควรหาคนช่วยจัดการเรื่องเงินเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด ความรักและครอบครัว คุณไม่สนใจใครสักเท่าไหร่ บางทีก็เพราะเบื่อหน่ายที่ต้องตามเอาใจใคร แต่บางคนก็เพราะเจ็บมาจนเข็ดขยาด จึงเรื่อยๆกับความรัก มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ส่วนคนมีคู่ ความรักจืดชืด ควรเติมความหวานให้กันบ้าง เริ่มต้นจากคุณก่อนนี่แหละค่ะ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน ทำงานอย่างมั่นใจ ลุยงานเต็มที่ บางทีก็กระตือรือร้นจนปีนเกลียวผู้ใหญ่บางคน อาจโดนคอมเมนต์ได้ จึงควรเพิ่มความอ่อนน้อมถ่อมตน และความรอบคอบเข้าไปด้วย เพราะคุณอาจทำงานได้เยอะ แต่ทำอย่างลวกๆ ไม่ละเอียดถี่ถ้วนนัก การเงิน มีเกณฑ์ได้รับรางวัล ได้รับโชคทางการเงิน คาดหวังเงินจากแหล่งใด มักจะประสบความสำเร็จสมหวัง วันนี้หาเงินง่าย โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง การท่องเที่ยว จะสร้างรายได้ให้มากเป็นพิเศษ วันนี้ควรแบ่งเงินเก็บออมไว้ด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว คนรัก คู่ครอง อาจจะมีปากเสียงกันในเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่ให้ระวังการทะเลาะกันในเรื่องเงินทอง ที่อาจจะบานปลายใหญ่โตได้ คนโสดจะรู้สึกยังลังเลใจที่จะเลือกใคร หรือเลือกอะไรดีที่เหมาะสมกับตัวเอง บางคนจะเจอคู่แข่งหัวใจที่ยากจะเอาชนะได้ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมเสน่ห์ ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานไม่เป็นไปดังใจ มักจะเกิดความผิดพลาดเพราะคน เพื่อนร่วมงานไม่ให้ความร่วมมือ คุณต้องเพิ่มสติและสมาธิในการทำงานให้มากขึ้น เพราะวันนี้กำลังใจไม่ดี วิตกกังวลสูง ทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย การเงิน วันนี้มีเกณฑ์ได้รับเงินจากลูกหนี้ เงินค้างจ่าย เงินตกเบิก หรือเงินจากผลงานเก่าๆที่เคยทำไว้ คุณอาจมีโชคจากเด็ก หรือบริวารอายุน้อย งานที่เกี่ยวกับเด็กจะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณจะมีเสน่ห์ต่อผู้คนอย่างมาก อาจจะได้พบรักกับผู้ที่เป็นม่ายที่มีบุคลิกกระตือรือร้นและร่ำรวย ดวงความรักอยู่ในขาขึ้น คนมีครอบครัวอาจได้มีกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุข สีมงคล สีชมพู สีน้ำตาล เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้าและชัยชนะ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณจะมีโชคในงาน ได้รับของขวัญของมีค่า หรือคำชมเชยจากเจ้านาย ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องประดับสวยงาม ไม่ว่าจะแท้หรือเทียม จะก้าวหน้าโดดเด่น แต่ก็ระวังจะมั่นใจมาก จนเหลิงกับความสำเร็จหรือคำชมไว้ด้วยนะคะ การเงิน ผู้ที่มีคดีความทางแพ่งอยู่ วันนี้มีเกณฑ์จะแพ้คดี เสียเงินจำนวนมาก หรือเข้ากรณีเจ็บแต่จบ ระหว่างการถูกโกงเงิน หรือต้องเสียเงินไปกับอุบัติเหตุ ความเจ็บป่วย ผู้ที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับความเจ็บป่วยและความตาย จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์โชคดีในด้านความรัก โชคชะตาได้หมุนให้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นไปในทางที่ดีแล้ว จีบใครไว้ ความทุ่มเทของคุณจะสำฤทธิ์ผล คนมีคู่ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดี ยิ่งหากคุณชอบทำบุญกุศล ผลบุญจะส่งผลในวันนี้ สีมงคล สีเขียว เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน ในหัวคุณมีไอเดียต่างๆมากมาย คิดโปรเจกต์ใหญ่และอยากจะทำให้สำเร็จ วันนี้จึงพยายามหาแนวทางหรือหุ้นส่วนเพื่อมาช่วยเหลือให้โปรเจกต์ของคุณเป็นจริง คนที่ทำงานประจำมีเกณฑ์ต้องเดินทางในเรื่องงาน ส่วนคนที่ทำงานรับจ้างทั่วไปอาจมีการว่าจ้างงานจากต่างประเทศหรือต่างถิ่น การเงิน มีเกณฑ์ได้ใช้เงินในการอันเป็นมงคลในครอบครัว หรือได้รับผลจากมรดกหรือคนในครอบครัว งานที่เกี่ยวกับการจัดงานรื่นเริงของสวยงามจะสามารถสร้างรายได้ได้ดีเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว ระมัดระวังอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยอย่างกระทันหันที่อาจจะทำให้ถึงขั้นผ่าตัดได้ คู่รักให้ประคับประคองความรักของตนเองให้ดี อย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุย อย่านอกใจคนรักของคุณ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ